ก่อนนวดยังไงนะที่ที่เพื่อนบอกว่าอะไรนะ
เพื่อนบอกว่านมทำนมมานมมันจะแข็งข้างนึงเป็นปกติ
เออเออ
ก็เลยคิดว่าไม่ต้องมานวดเพราะมันปกติ
จับดูพี่ขอเบรกแป๊บนึง
อุ้ย นี่นิ่มเลยอ่ะ
เคสสุดท้าย เจนค่ะ หนูชื่อเจนมากับนุ่นแล้วก็มากับโบ
แต่จะไม่มาอีกแล้วกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นทำไมเป็นอย่างนั้น
หายแล้ว
เดี๋ยวเคสสุดท้ายนึกว่าจะเบา คือแรงก็หมดแล้วไง คือนวดสามเคสวันนี้เคสน้องเป็นเคสสุดท้าย แล้วก็พอเห็นเคสแล้วแบบโอ๊ยตายแล้ว แต่ว่าก็โชคดีนะ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดไงนานๆมาที มันก็หลุดแล้วแหละ ความรู้สึกที่ก่อนนวดยังไงนะที่ที่เพื่อนบอกว่าอะไรนะ
เพื่อนบอกว่านมทำนมมานมมันจะแข็งข้างนึงเป็นปกติ
เออเออ
ก็เลยคิดว่าไม่ต้องมานวดเพราะมันปกติ แต่พอมาถึงคือมันเป็นพังผืดไปแล้ว
ไม่ใช่แล้วแล้วเพื่อนเอาตรรกะมาจากไหนว่า
เพื่อนบอกว่าเพื่อนเป็นเหมือนกันปกติ
อ๋อเหรอ
ใช่ทุกคน
คือคนในกลุ่ม
ทุกคนบอกเป็นมันจะแข็งเป็นไตๆข้างหนึ่งคือปกติ
อ้าวเหรอทุกคือทุกคนเลย
ใช่ ค่ะในกลุ่มทุกคนก็เลยไม่มีใครเอ๊ะเอ๊ะอะไรกันเลยว่ามึงต้องไปนวดนะก็ไม่มีใครพูด
ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้กลับไปบอกหน่อยนะว่ามึงมันแข็งอะมันไม่ปกติ
จน ต้องมานวด
คือนมมันก็ต้องมันก็ต้องนิ่มทั้งสองสิถูกป่ะเออแต่หลังจากที่นวดไปวันนี้ก็ถามว่าเจ็บไหมมันก็ต้องเจ็บแหละเนาะมันเป็นนวดแบบแก้เคสแต่ก็โชคดีนะที่น้องเขาทำเป็นแบบ เหนือกล้ามเนื้อแล้วก็เป็น เมนเทอร์ผิวเรียบมันก็เลยดูแก้ง่ายหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเคสใต้กล้ามเนื้อหรือว่าเป็นเคส เอ่อที่เป็นซิลิโคนที่ไม่ใช่ผิวเรียบอะมันอาจจะแก้ยากแต่ก็อันนี้ถือว่าโชคดีที่ ที่เหมือนแบบเห็นครั้งแรกอะถอดใจเลยแบบโอ้โหเป็นเคสเป็นเคสที่สามแล้วก็แรงหมดแล้วอะวันนี้นวดตั้งแต่เที่ยงครึ่งแล้วก็นวดยิงยาวมาตอนนี้หกโมงครึ่งพี่ยังไม่พักเลย ก็คือหนูก็เห็นใช่ไหมเข้ามาแล้วพี่ก็นวดต่อ
ใช่แล้วหนูก็มาต่อเลย
ใช่ต่อเลยคือคือคนก่อนหน้านี้ก็เหมือนกันออกมาก็คือเข้าต่อเข้าต่อพี่นวดมาประมาณ ยืนมาเท่าไหร่หกชั่วโมงแล้วเนี่ย แต่ก็เออโอเคถือถือว่าถือว่าดีแหละที่ที่มานวดแล้วก็ฝากบอกเพื่อนด้วยว่านมแข็งข้างหนึ่งอ่ะมันไม่ได้ปกตินะ <laughs> โอเคโอเค
โอเค โอเค
อ่ะแนะนำแนะนำมานวดหน่อย แนะนำคนมานวดหน่อย
ได้ก็แนะนำนะคะคือถ้าไม่เป็นไรก็
ก็นวดได้
ต้องมานวดเหมือนกัน
นวดเพื่อกระตุ้นการไหลเวียนเลือดและน้ำเหลือง
เพราะว่า อย่างอย่างอันเนี้ยคือเป็นข้างเดียวแต่อีกข้างหนึ่งก็เกือบจะเป็นแล้ว
ใช่
ก็คือควรจะมานวด
อืม นวดเพื่อจริงๆแล้วอ่ะการคนที่บอกว่านมไม่เป็นไรนวดได้ไหมจริงๆการนวดทุกๆอย่างอ่ะนวดตัวนวดอะไรมันจะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนเลือดแล้วก็น้ำเหลืองเพื่อให้การขับถ่ายของเสียของเรามันดีขึ้นแต่ว่าสิ่งที่นวดเสร็จแล้วแล้วฝากกลับไปอ่ะฝากกลับไปหลายอย่างเลยเนาะยืดเป็นยังไงวันนี้
โอ้ยทรมานมากแต่ก็คือแบบโอเคน่าจะหลับสบาย
คือ ใช่เพราะว่าการนวดกับพี่อ่ะคือพี่จะให้นวดเป็นแบบการดูแลตัวเองอ่ะสำคัญมากคือคุณนวดไปแล้วอ่ะไม่ใช่ว่านมแข็งแล้วมาหาพี่นมแข็งแล้วมาหาพี่คือคุณจะต้องมีวิธีการดูแลตัวเองเพื่อที่อ่ะถ้าสมมติคุณต้องกลับต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณไปตั้งรกรากที่นู่นไปทำธุรกิจที่นู่นแล้วคุณจะมานวดได้ยังไงถูกไหมล่ะเพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองอ่ะคือดีที่สุดกินน้ำให้ได้วันละ
สามลิตร
เออสามลิตรแต่ทุกวันนี้กินเท่าไหร่
ไม่ถึงลิตร
เออ <laughs> นั่นแหละทุกๆอย่างมันมันเป็นอะไรที่ที่คุณแบบทำเองหมดเลยแล้วก็สาเหตุที่นมแข็งบอกหนูไม่ได้ทำอะไรหนูไม่ได้มามีอาชีพอะไร
หนูก็แค่เล่นเกม
<laughs> หนูก็แค่เล่นเกมแล้วก็ท่าเล่นแบบ
เอง นอนคว่ำเล่นก็คือเอาสองเท้าอย่างนี้
<laughs> เออ ใช่ใช่ก็คือกลายมาเป็นว่าการที่หนูไม่ได้ทำอะไรโควิดเนี่ยหนูว่างงานหนูไม่ได้ทำอะไรพอสืบไปสืบมาพอดูพฤติกรรมก็คือบอกได้เลยว่ามันเป็นเพราะว่าการที่นอนคว่ำเล่นมือถือมันทำให้มันต้องชันแขนแล้วก็อ่าน้ำหนักอ่ะมันก็ลงที่อกมันก็เลยทำให้แข็งขึ้นมาได้แต่โชคดีที่แข็งเพิ่งแข็งได้หกเดือนเนาะพี่ก็เลยยังแก้ทัน
ใช่ค่ะเพิ่งแข่งได้ ใช่
เนาะแล้วก็ฝากท่ายืดฝากฝากการดูแลตัวเองไปท่ายืดฝากไปสองสามท่านะคะหวังว่ากลับมารอบหน้าคือจะไม่แข็งแต่กลับมาเพื่อเหมือนแบบนวดให้มันเขาเรียกอะไรสร้างความยืดหยุ่นแล้วก็นวดให้มันนิ่มให้มันฟูเข้าทรงนะคะขอบคุณมากที่มารีวิวให้เคสสุดท้ายนวดไปสามเคสเพิ่งได้รีวิวเคสเดียว
ค่ะ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเอ่ออาทิตย์หน้าหรืออาทิตย์ถัดไปอ่ะนวดที่ไหนเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะในเพจ
นะคะ
โอ้บ๊ายบายขอบคุณมากครับน้องเจน
ขอบคุณค่ะ